สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าตรู่นะคะ เช้าวัน ศุกร์ที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดจ้าเพื่อนๆ ทดลองจ้าทดลอง ทดลองขึ้นตอนเช้าๆดู สวัสดีตอนเช้านะคะ น้องดา สวัสดีน้องดา <laughs> หนึ่งเขาหนึ่งเขา รอจ้าน้องดาขอบคุณมากนะ ประดมลองทดลองขึ้นตอนเช้าๆดู ตามสบายนะคะน้องดาขอบคุณมากจ้า หนึ่งเขาหนึ่งเขา อากาศเย็นจ้าอากาศเย็นมาก ตื่นตีสี่จ้าน้องดา ตื่นตีสี่ทุกวัน มาเตือกับตีสี่กว่า อากาศมันเย็น ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้าคุณย่า <laughs> ทดลองทดลองตอนเช้าเช้าดูย่า ขอบคุณมากนะจ๊ะ <laughs> อย่าทักทายน้องดานะคะ ตามสบายนะคะน้องดา ตอนนี้กี่โมงแล้วทางนั้นน่ะ นึ่งข้าวนึ่งข้าว สวัสดีตอนเช้าจ้าน้องดา จากย่าน้องคุณนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้าปกติย่าตื่นกี่โมงย่า มาปอกขนุนอ๋อปอกขนุนขายบ่ย่าน้องคุณ นี่แหละแม่ค้าเอ้ยแม่ค้าขยัน แม่ค้าเป็นคนขยัน <laughs> ตื่นแต่เช้า ปกติประมก็จะตื่นประมาณตีสี่ ตีสี่นี่แหละ ประมาณนี่แหละ ที่จริงก็หูเมื่อแต่ตีสามพอแหละ ปกติจะตื่นตีห้าครึ่ง ย่าน้องคุณขายกับข้าวอ่ะ ขายกับข้าวขาย มีผลไม้อะไรก็ขายเหรอ จ้า ทำงานเลยนะคะ ทำงานเลย อากาศเย็น คงจะเย็นเหมือนกันทุกที่แหละเนาะ วันนี้ไม่ค่อยเย็นเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้เย็นมาก อากาศวันนี้ เมื่อวานนี้เย็นมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ดื่มกาแฟกันหรือยัง หาแก้วกาแฟไม่เจอ ดื่มน้ำเปล่านะคะ น้ำอุ่นน้ำอุ่น ตรงนั้นไม่ค่อยเย็นแล้วเหรอย่า เมื่อวานนี่เย็นมากๆเลยเมื่อวาน เมื่อวานตื่นแต่เช้าใส่บาตรพระวัดหนองประพงมาบิณฑบาต กลัวบ้านประดมเหมือนกัน <laughs> เหมือนกับที่นี่เลย <laughs> อยากอีหยังแน่ ขอบคุณนะคะ น้องดาจะไปซื้อของ ตามสบายเลยนะคะ น้องดา ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณ หกไลค์หกเลิฟนะคะ ขอบคุณสิบล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ อากาศเย็นๆ เมื่อกี้เต้นได้รอบหนึ่งแล้ว เต้นออกกำลังกาย ก็บอกให้แกว่งแขน ออกกำลังกาย จะได้ไม่หนาว อ๋อ วันนี้ได้ได้หมกปลาแก้ว ไปตลาดได้หมกปลาแก้วมา ปุ้มปุ้ย สวัสดีจ้าปุ้มปุ้ย เช้าเช้าออกกำลังกาย ต้องใส่แว่น ไม่ใส่แว่นมองไม่เห็น กินน้ำแน่วันนี้หมกปลาแก้วหมกปลาแก้วม่วนเด้อแสบแสบ แล้วก็จะ ทอดปลาทูลวกผัก ตำแก้วไว้หลายยา ตำแก้วไว้แล้ว ก็จะลวกผัก ทอดปลาทู กับหมกปลาแก้ว แซ่บแซ่บแซ่บ หนาวแม่นบ่หนาวแม่นบ่ อากาศแต่ว่าบ่ซ้ำเมื่อวานเด้ปุ่มปุ้ย เมื่อวานนี่หนาวคัก วันนี้บ่ค่อยหนาวปานใด วันนี้ทุเลาลงบ้าง ทำตัวเองไม่ให้ หนาว ไม่ใช่เขา มกปลาแก้วเอาข้าวเหนียวตุ๋ยแม่นแม่นแม่นแซ่บ ก็จะมีทอดปลาทูมีลวกปลาอีกมีลวกผักอีก ตำแจ่วปลาร้าตำแจ่วปลาร้าปุ่มปุ้ย แซ่บ เดี๋ยวตำแล้วแล้วตำแจ่วแล้ว นี่ แจ่วปลาร้าตำแล้วตะเบิขึ้น แซ่บแซ่บ แจ่วบ้านเฮา สวัสดีจ้าปุ้มปุ้ยจากย่าน้องคุณนะคะ นี่ แจ่วปลาดมตำไว้ตะขึ้น ลวกผักทอดปลาทู จ้าย่าน้องคุณทำงานเลยนะคะขอบคุณมากจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจ้า ขอบคุณเออขึ้นไม่มองไม่เห็นเลย ขอบคุณหกไลค์หกเลิฟนะคะขอบคุณแปดล้านดวงใจ สวัสดีค่ะคุณย่าน้องคุณจากพุ่มปุ้ยนะคะ เย็นเย็นเย็นปุ้มปุ้ยทำอะไรตอนนี้ ตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังปุ้มปุ้ย เดี๋ยวเสียบเสียบน้ำร้อนก่อนมากินกาแฟ กินกาแฟจ้า นี่ไง ย่า ครัวบ้านประดม ครัวประดมครัวประดม กินกาแฟประดมหัวก็เสียบน้ำห้อน หัวก็เสียบกาน้ำห้อน หัวก็เสียบ เดี๋ยวที่จะกินกาแฟ อ่ามาเบิ่งหมอนเขามาเบิ่งหมอนเขา ข้าวเหนียวใหม่ด้วยนี่ปุ้มปุ้ย ข้าวเหนียวใหม่ อันหนึ่งโดนมันก็สิเหนียว ซิกเขาซิกเขา ซิกข้าวข้าวเหนียวใหม่ อ่อนอ่อนพี่น้องเอาให้ สีลงสีหน่อยแต่ว่ากากก็สีหลาย ข้าวเหนียวอ่อนๆ ข้าวเหนียวอ่อนๆนุ่มๆนึ่งใหม่ๆ ไม่เกลือ ข้าวเหนียวอ่อน ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆห้อยเกลือ แซ่บ นิ่มข้าวเหนียวนิ่ม ข้าวเหนียวห้อยเกลือ ข้าวเหนียวห้อยเกลือ ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆ บ้านประดมใส่อันนี้ใส่เขา บ่มีกระโบม เมื่อนึงไปเห็นกระโบมว่าสิซื้อ เขาว่าหกร้อยกว่าบาท มันหนักก็เลยบ่เอาเอาตัวนี้ดีกว่า เลยใส่เขา ใส่เลยโดนอยู่ สายข้าวสายข้าว ได้ได้แล้ว กล้องสูง เพื่อจะเห็นข้าวเหนียวนี่ สายข้าวสายข้าว น้องมาดสวัสดีจ้าน้องมาด ขอบคุณเด้อ พระดมนึ่งข้าว แล้วน้องสีชายเขา น้องมาด ข้าวเหนียวร้อนๆน่ะข้าวเหนียวไหม้ได้น้องมาด ตายแล้วตายแล้ว เวทีพัง ตายแล้วตายแล้วขออภัยนะคะ พี่ดมจ๋าข้าวร้อนๆน่ากินจังเลย พี่มาสวัสดีตอนเช้าจ้า เวทีประดมนี่ไงประดมเอาขาเอาขากล้องบางโต๊ะเดี๋ยว เลื่อนไปเลื่อนมาโต๊ะเวทีกัน ขออภัยนะจ๊ะขออภัยขออภัย โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย แม่น้องคุณสวัสดีจ้าจากน้องมาดนะคะ ตกเวที ถอยไปถอยมาขารุดลงเวที ข้าวเหนียวใหม่จ้า อืมพี่ดมก็จะห่อมีผ้าขาวห่อ ใส่ทวนทวน มันจะได้แบบนี้ นี่ ใส่กระติกห่อไว้ ห่อไว้ มันจึงเย็นโดน จะได้เย็นนาน ข้าวเหนียว หัว หัวโนเลย หัวมาดขูกพื้นนอนแล้ว หัวโนแล้ว ขออภัยนะ โอ้ยทั้งทั้งหัว ย่าน้องคุณทั้งหัวปุ่มปุ๋ยทั้งหัวสิริมาศ หัวโนหัวโน เก็บก่อน ทักทายปุ้มปุ้ยทักทายพี่มาศพี่มาศ ขอบคุณนะคะขอบคุณหกไลค์หกเลิฟ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจ <laughs> หัวโนกัน จะลวกกะหล่ำจ้าจะลวกกะหล่ำ ลวกกะหล่ำกินกับปลาทูทอดกับจำแจ่ว กับหมกปลาแก้ว กะหล่ำ ก็ดมทานข้าวเช้าหนึ่งโมงเช้า โมงหนึ่งประดมกินข้าวข้าวเช้า กินข้าวเที่ยงก็เที่ยงตรงก็เลทๆหน่อยบางทีก็ก่อนหน่อย ห้าถึงสิบนาที ก่อนและหลังประมาณ ห้าถึงสิบนาที ข้าวเหนียวร้อนๆกินกับ ผักลาบหมูบ้านย่าน้องคุณคงเข้ากัน เข้ากันได้จ้า อ๋อภาษาอังกฤษมันปุ้มปุ้ยจ้าสิริมาศ ปุ้มปุ้ยภาวดีบอนสีจ้า บ้านภาวดีบอนสี บอนเพิ่นงามงามตัว ไม้ประดับสวยงาม พี พี บี Channel สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ พี พี บี ขอบคุณจ้า ขอบคุณหกไลค์หกเลิฟนะคะ ป้าดมจะ ลวกกะหล่ำ ลวกหรือหนึ่งเอามันยังแสบปุ๋ย สวัสดีจ้าย่าน้องคุณจาก พี พี บี นะคะสวัสดีพี่มาศจาก พี บี เจ้าน้องคุณสวสวัสดีค่ะแพม พี พี บี คือแพมใช่ไหมคะ น้องแพมเหรอ อืมไม่เจอกันนานเลย ขอบคุณมากนะคะแพม สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ย จากน้องแพมนะคะ จาก พี พี บี จ้า สวัสดีค่ะ คุณ พี พี บี เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ชื่อบ้านใหม่ใช่ไหมคะแพม พี พี บี Channel คิดถึงเพื่อนเก่าอยู่หลายท่านอยู่ หลายบ้านอยู่ โอ้ เดี๋ยวจะแวะเวียนไปบ้าน ไม่ได้เจอกันนานแล้ว คิดถึงคิดถึง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ็ดไลค์เจ็ดเลิฟ ขอบคุณห้าล้านดวงใจจ้า ประดมได้กี่นาทีแล้วเนี่ย อาหารวันนี้ประดมก็จะทอดปลาทูลวกผัก ตำแจ่วปลาร้า กับหมกปลาแก้ว กับข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อนๆ ประดมจะเอาสักยี่สิบห้านาที ยังเหลือยี่สิบสี่นาทีแล้ว ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ พี พี บี ขอบคุณน้องแพมนะคะ ขอบคุณปุ้มปุ้ย ขอบคุณย่าน้องพอย่าน้องคุณ ขอบคุณน้องสิริมาศ ขอบคุณน้อง พิกแอนดา ขอบคุณน้องดานะคะ ขอบคุณย่าน้องคุณ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ข้างบนด้วยค่ะ พ่อดมได้ยี่สิบห้านาทีแล้ว ขอบคุณมากๆจ้าพบกันใหม่นะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพ แข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปจ้า บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ